สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหร พัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรซึ่งเป็นลูกของอาจารย์พัฒนาจะได้มาพูดถึงภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว ดูฤกษ์เรียนโหราศาสตร์ หรือเรียนการวางฤกษ์สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ ในเรื่องภาพรวมการโคจรของดวงดาว ในช่วงนี้ถ้าไม่นับดาวจันทร์ซึ่งมีอัตราการโคจร 2 วันครึ่งต่อ 1 ราศี ก็จะมีดาวย้ายอยู่ 2 จังหวะนะคะ นั่นคือวันอังคารที่ 21 พฤษภาคม เวลา 14:24 น.ดาวศุกร์หมายเลข 6 โคจรยกย้ายมาสถิตณราศีพฤษภ และวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม เวลา 13:14 น.ดาวพุธหมายเลข 4 ก็โคจรยกย้ายตามมาสถิตณราศีพฤษภเช่นกันค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ ในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ ท่านจะมีการเดินทางไกลแบบเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่การเหนื่อยครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะท่านจะประสบโชคลาภประสบความสำเร็จในการเดินทาง โดยเฉพาะถ้าเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับงานด้านกฎหมายหรือว่าเกี่ยวกับงานด้านการสื่อสารนะคะ เพราะท่านสามารถให้ข้อแนะนำที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าทำให้กิจการของเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลกลับมาทำให้ตัวท่านเจริญรุ่งเรืองตามเขาไปด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางวันคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น ท่านจะได้เงินจากการอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี้นะคะ หรือถ้าในกรณีที่ท่านไม่ได้เดินทางไปไหนท่านอยู่บ้าน ท่านก็จะออนไลน์กับต่างประเทศค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีกันย์ที่เกิดกลางคืนคือเกิดตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึงก่อน 6 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น การเดินทางไปต่างประเทศของท่านก็จะมีความพร้อมอยู่สักหน่อยนึง เช่นท่านมีบ้านหรือว่ามีที่พักเตรียมไว้อยู่แล้วในต่างประเทศนะคะ นอกจากนี้ผลงานของท่านก็จะสำเร็จเข้าตาเจ้านายเข้าตาลูกค้าค่ะ นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะสนอกสนใจหรือว่าอินกับการเมืองอย่างจริงๆจังๆค่ะ และท่านก็มีโอกาสจะได้พบกับคนดีๆ มีโอกาสจะได้พบรักในต่างแดนค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ขอฝากชาวลัคนาราศีกันย์ ข้อแรกระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะมีเกณฑ์ว่าท่านจะเผลอใช้เงินไปกับเรื่องเย้ายวนต่างๆนะคะ รวมทั้งบางท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องค่าใช้จ่ายเยอะเลยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนที่อยู่ในสถานะด้อยกว่าท่าน และอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ นั่นก็คือในการทำงานใดๆ ถ้าหากว่าคิดอยู่ในหัวอย่างเดียว ไม่ลงมือทำความสำเร็จมันก็ไม่เกิดถูกไหมคะ ดังนั้นขอฝากชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ เมื่อคิดแล้วให้ลงมือทำความสำเร็จอยู่แค่เอื้อมค่ะ และพิเศษค่ะ ฤกษ์มงคลในช่วงนี้คือ วันพฤหัสบดีที่ 16 พฤษภาคม 2567 เวลา 9:19 น.ถึง 9:49 น.โดยทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทั้งนี้มีกฎเกณฑ์สำคัญสำหรับฤกษ์นี้ดังนี้ค่ะ ข้อแรกค่ะ ฤกษ์นี้ใช้สำหรับกิจกรรมกิจการเฉพาะตัว เช่น ขึ้นบ้านใหม่ท่านเป็นเจ้าของบ้านฤกษ์นี้ท่านใช้ได้ หรือออกรถใหม่ ท่านเป็นเจ้าของรถ ฤกษ์นี้ใช้ได้ หรือท่านรับตำแหน่งใหม่ท่านเป็นเจ้าของตำแหน่งเองถูกไหมคะ อย่างนี้ใช้ได้ หรือถ้าหากว่าท่านไม่ได้มีกิจกรรมอะไรพิเศษ ท่านก็ใช้ช่วงเวลา 9:19 ถึง 9:49 เนี่ย สวดมนต์นั่งสมาธิหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ทั้งนี้ถ้าหากว่าเป็นกิจกรรม เช่น ฤกษ์มั่น ฤกษ์แต่งงาน ฤกษ์ส่งตัวเข้าหอ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าต้องดูดวงของคู่ของท่านประกอบด้วยค่ะ และข้อ 2 ข้อนี้สำคัญค่ะ ฤกษ์นี้ใช้ไม่ได้กับท่านที่อยู่ใน 4 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มแรก ชาวลัคนาสิงห์ กลุ่ม 2 ชาวลัคนาธนู กลุ่ม 3 ชาวลัคนากุม และกลุ่มที่ 4 ท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนค่ะ ทวนอีกทีนะคะ ชาวลัคนาสิงห์ ธนู กุม และท่านที่เกิดพุธกลางคืนใช้ไม่ได้นะคะ ทั้งนี้หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ เอ๊ะ ฉันเกิดลัคนาอะไรก็สามารถแปะวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิดมาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฉันขอกราบองค์พระแก้วมรกตได้โปรดคุ้มครองให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย รุ่งเรือง รุ่งโรจน์ มีแก้วแหวนเงินทองสมดังปรารถนาค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ